อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กริชสติ ตอน หนึ่งทับสอง รู้ก่อนเกิดจึงไม่เกิด สติคือตามรู้ ตามเห็นนำสติเข้าสู่ตัวเอง มหาสติคือการรู้ตัวทั่วพร้อม ทั้งเดินยืน นั่งนอน สำหรับผู้ฝึก ให้จิตอยู่กับตัวเองได้เกือบตลอดเวลา เช่น จิตดั่งกระจกเงาใส เฝ้าหมั่นเช็ดหมั่นถูเศษผงจะเกาะได้อย่างไร กริชสติคือ รู้ก่อนเกิดจึงไม่เกิด และไม่ดับ เรียกว่าพ้นการเกิดดับคือตื่นรู้ เช่น ดังโฉลกท่านเว่ยหลาง เมื่อไร้กายไร้จิตอยู่แล้ว ผงธุลีฝุ่นดินไหนๆ จะจับเกาะอะไรได้อีกเล่า กริชแปลว่า มีดกริชที่คมกริบ คมจนตัดทุกอารมณ์ได้ก่อนจะเกิดเสียอีก หลายคนฝึกสติมหาสติ คือเมื่อเกิดอารมณ์ ความคิดเชิงลบใดๆแล้ว สามารถดับได้ไว แต่นั่นก็ยังดับหลังอารมณ์อยู่ดี แน่นอนเราห้ามจิตคิดเชิงลบแห่งโลภโกรธหลง กลัวเขาไม่ได้หรอก ยอมรับเข้าใจได้ไวเท่าใด เขาก็คลายได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น แต่กริชสติ ดับก่อนเกิด โลภโกรธหลง กลัว นั่นเสียอีก ใครล่ะจะทำสิ่งนี้ได้ มีแต่พระพุทธเจ้า พระเยซู เหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บรรลุแล้วกระมัง ไม่เลย ไม่เลย มีผู้หนึ่งที่ทำเช่นนี้ได้อย่างเป็นปกติ แบบไม่ได้ฝืนใดๆเลย คนคนนี้แม้โดนด่าว่าทุบตี เผาบ้านเขา เขาก็แทบไม่โกรธ แถมเขากลับมาสงสารคนที่ทำร้ายเขาด้วยซ้ำ คนคนนี้เราทุกคนต่างรู้จักกันดี ลองคิดเล่นๆดูนะคะว่าคนคนนี้คือใครกัน ปอลอเขาเป็นคนธรรมดา คนใกล้ตัวเรา และเราก็รู้จักเขาดีแทบทุกคนเลยล่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้เวลาคิดหนึ่งวัน แล้วมาดูกันว่าคำตอบของทุกคนจะคิดตรงกันไหม บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ครับ ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนสอง กริชสติตอน สองทับสอง ตอบ คนนั้นคือแม่เราเองนั่นล่ะครับ เราดูทีวี ลูกเมาเหล้าเมายา ทุบตีด่าทอ บางรายเผาบ้านวอดทั้งหลัง แม่ทำอย่างไรเล่า ทำใจแล้วไง ก็อภัยแถมสงสารลูกตัวเองเสียอีก ผมพูดไม่เกินจริงใช่ไหมครับ แล้วกริชสติคืออะไรล่ะ คือแอดอัตโนมัติจิตเดิมแท้ คือการดำเนินชีวิตที่ไม่ผ่านความคิดอัตตา อีโก้ตัวปลอมของเรา ไม่ผ่านสมองของตรรกะเหตุผล หรือที่เราเรียกว่า ญาณปัญญาแห่งจิตปิ๊งแวบ เป็นการปลุกจิตเดิมแท้ของเราขึ้นมาใช้งาน คำจีนมักใช้คำนี้บ่อยว่า จื้อ เท่ากับปัญญา เหยิน เท่ากับเมตตา หยง เท่ากับกล้าหาญ เมื่อเราเป็นปัญญาเอง เราจะมองทุกสิ่งแจ้งแทงตลอดแห่งเหตุ ที่บังเกิดขึ้นจึงยอมรับเข้าใจ ผลที่จะตามมา ทั้งโชคชะตา เหตุการณ์ ผู้คน สังคม ที่ดูเหมือนจะเลวร้าย แต่นั่นคือของขวัญ กลเกมมายา แห่งการยกระดับจิตตนเองทั้งสิ้น เมื่อรู้แจ้งชัด ฉันคือเธอ เธอคือฉันอย่างแจ้งจิตได้เช่นนี้แล้ว เธอจะทำสิ่งใดต่อไปเล่า เมื่อเราเป็นเมตตาเอง ดั่งแม่ที่รักลูกอย่างไร้เงื่อนไข จึงอภัยก่อนการโกรธนั้นไปเสียแล้ว หรือผู้ที่ทานเจ มังมานาน เมื่อมีใครมาด่าทอให้ร้าย ช่างงมงายบ้าง ขี้โรคบ้าง เราจะโกรธเกลียดเขาไหม เรากลับจะสงสารคนที่มาว่าเราเสียอีก เมื่อเราเป็นความกล้าหาญเอง เราจะกล้าเปลี่ยนแปลง ไม่คอยตามสังคมจอมปลอม ยืนหยัดในสัจจะความจริง เป็นตัวเองอย่างเฉิดฉายได้ไหม รักและเคารพในความเป็นก๊อดของทุกสรรพสิ่งอย่างเท่าเทียมกัน เราจะกลัวสายตาผู้คนที่มีกฎกรอบ สังคมตีตรา ตัดสินประณามนั้นได้เพียงใด แต่ทั้งหมดทั้งมวล ปัญญาเมตตากล้าหาญนี้ จะผสานกันได้อย่างลงตัว ก็คือการเข้าถึงเชื่อมต่อ Higher Self ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของเราเอง ที่เขาบรรลุไปแล้ว ได้มานำทางส่งญาณปัญญา หรือองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากจิตของเราเอง ไม่ได้มาจากคัมภีร์ตำรา ผู้คนหรือครูบาอาจารย์ที่ไหนมาบอกกล่าว รู้ได้เฉพาะตน ดั่งตรัสรู้น้อยๆ เมื่อเข้าถึงแอดอัตโนมัติจิตเดิมแท้ได้แล้ว เราจะดำเนินชีวิตโดยปราศจากกรรมแห่งอัตตา อีโก้ตัวปลอม นั่นคืออิสระแห่งจิตวิญญาณ หรือเรียกว่าการตื่นรู้นั่นเอง เพียงเริ่มต้นตัดคิดแล้วรู้สึกตัว ดังพื้นฐานการฝึกสติมหาสติแบบเบาพริ้ว ไร้กำหนดกดข่ม สุขบวกทุกเหตุการณ์ สุขณจิตปัจจุบันให้ได้ก่อน ช่วงแรกก็คล้ายฝึกขี่จักรยานนั่นล่ะ เมื่อคล่องแล้วก็จะดำเนินชีวิตอย่างเป็นศีลปกติ เป็นอัตโนมัติจิตเดิมแท้ไปโดยปริยายได้เอง ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า